แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้แนวรุกคนใหม่ นั่นก็คือราสมุส เฮรุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟนผีตัวยงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกองหน้าคนใหม่ของพวกเราอย่างราสมุส เฮรุน สำหรับเฮรุนเขากำลังจะกลายเป็นแข้งใหม่เข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเจ้าตัวจะย้ายมาร่วมทีม และได้มีการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และจะเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ โดยวันนี้แฟนผีตัวยงจะพาไปทำความรู้จักกับศูนย์หน้ารายนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ฮอยรุนในปัจจุบันอายุ 20 ปี ย้ายจากโคเปนเฮเกนทีมในบ้านเกิด มาอยู่กับสตวร์มกราซในลีกออสเตรเลีย เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ด้วยค่าตัว 1.95 ล้านยูโร จากการลงเล่น 32 เกมทำไปได้ 5 ประตู และต่อจากนั้นอีกเพียง 8 เดือน อาตาลันตาเห็นแววจากผลงาน 21 เกม 12 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ทำให้ยื่นข้อเสนอซื้อแข้งรายนี้ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ด้วยค่าตัว 17 ล้านยูโร และตลอดการลงเล่นให้กับอาตาลันตาฮอยรุนลงสนามไปทั้งหมด 34 เกมในทุกรายการ ทำไปได้ 10 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ และในช่วงซัมเมอร์นี้แนวรุกทีมชาติเดนมาร์กได้มีค่าตัวที่พุ่งทะยานไปกว่า 100 ล้านยูโร ภายในระยะเวลาแค่ 18 เดือนหลังจากได้รับความสนใจจากหลายทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนใจอย่างจริงจังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยสกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่าค่าตัวของแนวรุกรายนี้อยู่ที่ 75 ล้านยูโร บวกออปชั่นเพิ่มเติมอีก 10 ล้านยูโร รวมเป็น 85 ล้านยูโร วันนี้เราจะย้อนไปดูประวัติของเฮรุนนะครับ เขาเนี่ยเกิดที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2003 มีพี่น้องร่วมกันเนี่ย3คน ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีน้องชายฝาแฝดนั่นก็คือออสการ์กับเอมิล ที่ปัจจุบันก็เล่นฟุตบอลให้กับลีกบ้านเกิด โดยเฮรุนเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ชอบกีฬาโดยเริ่มต้นด้วยการว่ายน้ำและเกือบจะไปเอาดีทางนี้แล้ว ก่อนที่จะเลือกเส้นทางฟุตบอล และไปลองคัดตัวกับหลายทีมก่อนจะได้รับเลือกจากทีมดังในเดนมาร์กอย่าง FC โคเปนเฮเกนและได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2020 โดยระหว่างการเติบโตขึ้นมานั้น เขามีคริสเตียโน โรนัลโดเป็นไอดอล หลังจากที่พ่อของเขาที่เคยเล่นเป็นอดีตกองหน้าแนะนำตัวอย่างให้ดูวิธีการเล่นของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสที่เวลานั้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนจุดเด่นและจุดแข็งของเฮรุนนั่นคือ รูปร่างที่สูงใหญ่และสามารถสร้างปัญหาให้กับแนวรับฝ่ายตรงข้าม อีกทั้งยังชอบถอยลงมาล้วงบอลและหาโอกาสแอสซิสต์คล้ายๆกับแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ และในนามทีมชาติเดนมาร์กฮอยรุนขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ในเกมที่เดนมาร์กพบกับโครเอเชีย ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในฐานะตัวสำรอง ก่อนที่ในเดือนมีนาคมปี 2023 จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมพบกับฟินแลนด์ซึ่งฮอยรุนก็ยิงแฮตทริกได้ทำให้ทีมชนะไป 3-1 ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก อย่างไรก็ตามฮอยรุนถูกคาดว่าจะเดินตามและเป็นนิวเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ด้วยรูปร่างและพื้นที่ที่มาจากประเทศในแถบสแกนดิเนเวียเหมือนกัน ซึ่งเวทีพรีเมียร์ลีกกำลังจะเป็นบทพิสูจน์ให้กับหัวหอกรายนี้ 2021 ถึง 2022 โคเปนเฮเกนและสตวมกราด 2022 ถึง 2023 กับอตาลันตา และ 2023 ถึงปัจจุบันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนักเตะโนเนมเขาใช้เวลาแค่ราวๆ 3 ปีเท่านั้น ในการก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าของทีมระดับโลก 5 ประตูกับโคเปนเฮเกน 12 ประตูกับสตวมกราด และ 10 ประตูกับอตาลันตา และกำลังจะถูกนับต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะเดนมาร์กคนที่ 7 ในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากคริสเตียน อีริกเซน ราสมุส เฮลุน แฟนผีคิดเห็นอย่างไรกับกองหน้าคนใหม่ของพวกเรา คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ